ตอนจบวันพีชกับมหาสงครามที่มันยิ่งใหญ่นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างเรามาพูดคุยกันบ้างดีกว่า สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายก็เชื่อว่าหลายคนนะครับวันสองวันที่ผ่านมานี้ก็คงจะทราบข่าวดีนะครับเกี่ยวกับประเด็นตอนจบที่มันโคตรจะยิ่งใหญ่ของวันพีชที่ทางด้านอาจารย์โอดานะครับก็ทำการพูดมาแล้วแหละครับในมังงะวันพีชเล่มที่เก้าสิบเจ็ดก็หลังจากที่มีแฟนๆทางบ้านนะครับจริงๆก็ไม่ใช่แฟนทางบ้านอย่างเดียวนะผมว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับมักจะมีคำถามแบบนี้ใส่อาจารย์โอดาเสมอว่าวันพีชเนี่ยมันจะจบตอนไหนเหรอครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าพวกเรานะครับก็ได้รับข่าวลือนะครับตามลุ่มแม่น้ำมูลมาตลอดเลยว่าเดี๋ยวก็บอกว่าเดี๋ยวห้าปีจบนะเดี๋ยวหกปีจบนะเดี๋ยวเจ็ดปีจบนะหรือก็บอกนะครับว่าเหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์จบนะครับเช่นตอนนี้เนื้อเรื่องเนี่ยก็ดำเนินไปแล้วกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่ามันก็เป็นตัวเลขนะครับที่แบบโอ้ยมันก็คาดเดายากเหมือนกันนะเพราะอย่างอาจารย์แกก็เคยบอกว่าเดี๋ยวสักประมาณห้าปีวันพีชจบนะครับเมื่อปีสองปีที่แล้วปีนี้เขาบอกว่าอีกห้าปีจบนะครับจึงทำให้นะครับประเด็นเกี่ยวกับว่าวันพีชนั้นจะจบช่วงปีไหนเนี่ยก็เลยเป็นประเด็นที่ว่านะครับแฟนวันพีชหลายคนนะครับก็ไม่สามารถที่จะคาดเดาได้จริงๆแต่ว่าล่าสัตว์นี้เลยนะครับก็อย่างที่ผมได้พูดไปแล้วว่าทางด้านอาจารย์โอดานะครับก็มีการเปิดเผยแล้วก็มีการพูดถึงแหละครับว่าหลังจากภาควาโนะนี้นะครับหากพวกลูฟี่เนี่ยสามารถรอดพ้นนะครับไปได้แล้วแล้วก็ก็จะเป็นนะครับสงครามที่มันแบบโคตรจะยิ่งใหญ่เลยนะครับคือง่ายๆนะมันจะเป็นสงครามนะครับที่มันแบบว่าใหญ่สุดๆเลยนะครับใหญ่กว่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์วันพีซนะครับที่เคยมีการทำสงครามกันมาซึ่งเอาง่ายๆนะครับถ้าพูดถึงว่าสงครามที่มันยิ่งใหญ่สุดๆนะครับกว่าหน้าประวัติศาสตร์วันพีซที่เคยมีมาพวกเรานะครับก็คงจะคิดไม่ออกหรอกครับว่ามันจะเป็นอย่างไรใช่ไหมเพราะอย่างสงครามมารีนฟอร์ดนะครับที่เขาว่าใหญ่ใหญ่แล้วนะครับก็เจอสงครามวาโนะเนี่ยอาจารย์โอดาแกก็บอกเองแหละครับว่ามันจะใหญ่กว่ามารีนฟอร์ดนะครับและแอนนี่เนี่ยไอสงครามตอนท้ายตอนจบเนี่ยที่บอกว่านะครับมันจะใหญ่ไปกว่าวาโนะอีกนะครับโอ้โหมันแทบจะจินตนาการไม่ได้เลยแต่มันก็พอมีเค้ารางอยู่แหละครับว่าไอตอนจบแบบเนี้ยมันจะเป็นอย่างไรกันบ้างเพราะในท้ายที่สุดแล้วนะครับการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ย main หลักๆเลยนะครับที่เขาทำการพูดหรือทำการวางเอาไว้ก็คือทางด้านพระเอกของเรื่องอย่างลูฟี่นั้นนะครับเขาเนี่ยมีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นราชาโจรสลัดนะครับและการที่จะเป็นราชาโจรสลัดได้ในเรื่องวันพีชนั้นคือจะต้องเป็นผู้นะครับที่ไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลและก็เป็นผู้ที่ครอบครองนะครับสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชไปนะครับและเขาคนนั้นก็จะอยู่จุดเหนือสูงสุดนะครับของโจรสลัดทั้งหมู่มวลนะครับที่มีความใฝ่ฝันเหมือนกันที่จะเป็นราชาโจรสลัดเนี่ยการคว้าสมบัติอย่างวันพีชได้ก็เลยเป็นคำตอบสุดท้ายและถ้าหากแฟนๆวันพีชหลายคนลองสังเกตดีๆนะครับในภาควาโนะนี้นะครับการดำเนินเนื้อเรื่องต่างๆของวันพีชเป็นอะไรที่แบบเปลี่ยนสไตล์การดำเนินเนื้อเรื่องไปเลยนะครับเพราะหลายคนเนี่ยถ้าใครได้อ่านวันพีชจะทราบดีแหละครับว่าการ์ตูนวันพีชนั้นนะครับมักจะมีการใส่รายละเอียดต่างๆมามากมายแล้วก็จะมีการอธิบายต่างๆเยอะมากๆเลยนะครับในแต่ละฉากในแต่ละภาคนะครับแต่ถ้าเราสังเกตดีๆในภาควาโนะนี้นะครับทางด้านอาจารย์โอดานั้นดำเนินเนื้อเรื่องไว มากๆการต่อสู้การทำอะไรต่างๆในเนื้อเรื่องก็มีบางสิ่งบางอย่างนะครับที่ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยอธิบายอะไรสักเท่าไหร่นะครับให้แฟนๆวันพีชหลายคนเนี่ยก็เลยงุนงงไปแหละครับว่าอ้าวสรุปแล้วเนี่ยเนื้อเรื่องหรือสิ่งต่างๆในเรื่องนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างแต่ไม่ใช่หมายความว่านะครับไอ้ตรงที่เขาไม่อธิบายหรือว่าไม่มีการพูดถึงเนี่ยมันจะเป็นส่วนสำคัญนะแต่แค่มันผิดไปจากวันพีชก่อนหน้านี้หรือบางฉากนะครับมีการต่อสู้ของตัวละครนะครับก็ตัดฉับมาเลยนะครับก็คือพวกเราก็ไม่ได้เห็นว่าการต่อสู้นั้นๆเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับคือมันก็ผิดวิสัยวันพีชไปนิดนึงแต่ก็เข้าใจแหละครับว่าทางด้านอาจารย์โอดานั้นนะครับต้องการให้วันพีชนั้นจบหรือว่าดำเนินเนื้อเรื่องให้มันเร็วกว่านี้นะครับเพราะต้องพูดตามตรงแหละว่าไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านสุขภาพเอ่ยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหากมัวที่จะทำอะไรแบบยืดๆแบบเดิมแล้วแล้วก็มันคงจะทำให้นะครับการ์ตูนวันพีชนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสเหมือนกันนะที่ทางผู้เขียนนะครับอาจจะไม่สบายอันนี้ไม่ได้แช่งนะอาจจะไม่สบายหรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยมันจะทำให้นะครับการที่การ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยจะจบแบบสมบูรณ์แบบได้มันจะเป็นสิ่งที่ยากเกินไปจึงทำให้นะครับการดำเนินเนื้อเรื่องวันพีชนะครับในภาคนี้ก็จะเป็นการดำเนินเนื้อเรื่องนะครับที่แบบไวโคตรๆเลยซึ่งเป็นการไวนะครับที่ก็คือจะสนุกอีกรูปแบบหนึ่งละกันใครที่ชอบแนวแบบว่าความไวการดำเนินเรื่องการอธิบายต่างๆที่ไวนะครับหรือการต่อสู้ที่ไวนะครับอันนี้แหละตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอนส่วนเรื่องประเด็นนะครับว่าในภาคต่อๆไปนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็คือถ้าจากข้อมูลก่อนหน้านี้เนี่ยที่มีการเปิดเผยมาก็คือพวกลูฟี่นั้นนะครับมีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยแหละครับว่าพวกเขานะครับจะมุ่งหน้านะครับไปเกาะคนยักษ์อย่างเอลบาฟนะครับเป็นจุดมุ่งหมายต่อไปนะครับเพราะว่าเนื้อเรื่องตรงนี้ก็มีการปูไว้นานแล้วนะครับตั้งแต่ Little Garden เลยนะเกี่ยวกับการที่ว่านะครับไม่ว่าจะเป็นอูซบเอยหรือพวกลูฟี่ก็แล้วแต่นะครับอยากจะไปมากๆเลยนะครับที่เอลบาฟหรือในภาคของเกาะโฮเค้กบิ๊กมัมนะครับก็ได้มีการพูดถึงแล้วครับเรื่องราวในอดีตของบิ๊กมัมที่เจ๊แกนะครับเคยไปทำอะไรระยำตำบอลไว้นะครับกับเหล่าคนยักษ์ในตอนนั้นด้วยหรือเรื่องราวของฮัชรูดินนะครับที่มีความเกี่ยวข้องกับกลุ่มหมวกฟางในตอนนี้หากถ้าว่ากลุ่มหมวกฟางนะครับจะมุ่งหน้าไปที่ตรงนั้นแล้วก็ไปสานเนื้อเรื่องต่อมันก็คงจะเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่น่าจะมีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยแต่ไม่ใช่ว่าเนื้อเรื่องนะครับจะไปจบที่เอลบาฟนะครับเนื้อเรื่องอาจจะเป็นการดำเนินไปทางเอลบาฟและอาจจะไปที่เกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลในตอนจบเลยก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าระยะเวลาห้าปีโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยวันพีซนะครับถ้าเป็นภาคใหญ่ๆนะครับก็คือแบบสองปีนะอย่างต่ำอย่างภาควาโนะเนี่ยมีการดำเนินเนื้อเรื่องตอนนี้ไปนะครับกว่าสองปีแล้วแล้วก็เข้าอยู่ในช่วงนะครับมหาสงครามแล้วด้วยหรืออย่างการจากเดโรซ่านะครับก็ปาไปสองปีเหมือนกันนะครับอันนั้นขนาดยืดแล้วนะซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเอลบัฟอาจจะมีการแวะนะแต่ก็คงจะไม่นานสักเท่าไหร่นะครับอาจจะสักปีนึงหรือปีครึ่งนะครับและก็คงจะมีการดำเนินเนื้อเรื่องนะครับในช่วงสุดท้ายนี่แหละช่วงสุดท้ายสุดๆเลยนะครับอาจใช้เวลาตีไปกว่าสามปีก็เป็นไปได้ซึ่งโอกาสนะครับที่เราจะได้เห็นเหล่าบรรดาสี่จักรพรรดิทั้งหมู่มวลนะครับในการที่แย่งชิงนะครับยิ่งกว่าหมาแย่งข้าวนะครับในการแย่งชิงสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซนะครับในช่วงสุดท้ายก็เป็นไปได้สูงอยู่แล้วเพราะอย่าลืมนะครับว่านะครับไอสิ่งที่เขาเรียกว่าวันพีซนั้นเป็นสิ่งที่คนที่เป็นราชาโจรสลัดนั้นก็อยากจะได้ ถึงแม้หลายคนจะบอกว่าเฮ้ยคนนู้นคงไม่อยากได้หรอกคนนี้คงไม่อยากได้หรอกแต่การที่ว่าคนที่จะเป็นโจรสลัดและจะยิ่งใหญ่หรือว่าเป็นอยู่จุดสูงสุดนะครับของอาชีพตนเองเนี่ยอาชีพการเป็นโจรสลัดการที่ได้คว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซและก็ได้ถูกยกย่องว่าเป็นราชาโจรสลัดนั้นผมเชื่อเลยแหละครับว่าก็คงจะเป็นสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดในเรื่องเกี่ยวกับทหารเรือนะครับที่อาจจะมาร่วมโจยๆกันแบบยกใหญ่เลยนะครับในเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลเพราะว่าทหารเรือนะครับก็คงจะต้องยับยั้งนะครับในการกำเนิดและเกิดขึ้นนะครับของคนที่เป็นราชาโจรสลัดคนใหม่หรือผู้ที่จะครอบครองนะครับสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชหรือความเกี่ยวข้องนะครับในช่วงร้อยปีที่ว่างเปล่านี้เนี่ยก็น่าจะเชื่อได้เลยแหละครับว่าอาจจะมีความเกี่ยวข้องนะครับกับสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชก็เป็นไปได้ซึ่งตอนนี้นะครับพวกลูฟี่นะครับก็ยังต้องตามหานะครับสำหรับรถโพนิกีฟสีแดงนะครับในการที่เขาเนี่ยจะสามารถมุ่งหน้าในการไปเกาะสุดท้ายลาฟเทลไว้ได้ซึ่งไอ้นี้ก็คงจะเป็นคำตอบเลยแหละครับซึ่งในภาคนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงว่าลูฟี่นั้นนะครับอาจจะได้ครอบครองนะครับสำหรับสมบัติล้ำค่านะครับจากไอโพนิกีฟนี่แหละที่จะทำให้เขานะครับมุ่งหน้าไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลและพวกเรานะครับก็คงจะได้เห็นตอนจบอันแสนสุขนะครับที่แฟนๆวันพีซหลายคนเฝ้ารอรับชมซึ่งอาจารย์โอดานะครับอันนี้ก็คือข้อมูลเก่านะครับเขาก็ยืนยันไปแล้วแหละครับว่าไอ้สมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซนั้นนะครับก็คือจะไม่ได้แบบว่าเป็นของกระเลวกระลาดนะครับก็คือแบบเป็นมุกแบบว่าเฮ้ยไปถึงแล้วปั๊บสมบัติล้ำค่าวันพีซนั้นก็คือเป็นมิตรภาพของเพื่อนๆไม่ใช่นะครับมันเป็นของที่แบบจับต้องได้มีอยู่จริงซึ่งตรงนี้นะครับเราก็ต้องไปเฝ้ารอรับชมดูแหละครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างแต่การที่อาจารย์โอดานั้นนะครับมายืนยันนะครับเกี่ยวกับประเด็นเรื่องนี้ว่าวันพีซนั้นนะฮะมีโอกาสจะจบนะครับภายในห้าปีอะไรพวกเนี้ยก็น่าจะเป็นสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่แฟนๆวันพีซหลายคนก็น่าจะชื่นใจได้แล้วแหละครับว่าการ์ตูนเรื่องนี้นะครับจะจบนะครับในยุคของเราแล้วละครับก็คือไม่ต้องรออีกนานนะครับพวกเราก็ต้องรักษาสุขภาพให้ดีนะครับในการเฝ้ารอรับชมนะครับการ์ตูนอย่างวันพีซซึ่งแน่นอนแหละครับว่าไอ้สงครามที่มันยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่เลยเนี่ยก็คงบอกไม่ได้หรอกครับว่าจะเป็นที่ไหนนะครับก็คือมันก็ได้แค่คาดเดานั่นแหละคือคุณไม่ต้องมาเชื่อผมนะครับพอผมพูดก่อนแล้วกันว่ามันก็พูดตามที่อาจารย์โอดาพูดมานั่นแหละก็คือเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลมันก็มีโอกาสสูงนะครับที่จะเป็นมหาสงครามที่มันใหญ่ที่สุดนะครับในเรื่องวันพีชซึ่งจะเป็นการปะทะกันนะครับก็คือโจรสลัดน้อยใหญ่ก็คือมันก็คงใหญ่ๆเนี่ยก็คืออย่างมากเนี่ยก็คือสี่จักรพรรดิมาแน่นอนและฝั่งทหารเรือนะครับที่จัดเต็มนะครับไหนจะเป็นคณะปฏิวัติอีกซึ่งคณะปฏิวัตินี้นะครับก็มีสิทธิ์มาเหมือนกันนะครับก็คือไหนๆมันจะเป็นสงครามสุดท้ายแล้วมันก็ควรจะเป็นสงครามนะครับที่เป็นการตะลุมบอลกันแบบโคตรจะยิ่งใหญ่นะครับสมคำล่ำลือที่อาจารย์โอดานะครับได้ทำการพูดเอาไว้และเหมือนเดิมหากใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณเพราะว่านะครับทุกไลค์ทุก Subscribe นั้นนะครับก็จะเป็นกำลังใจดีๆสามารถกดติดตามผมได้นะฮะใน Facebook Fanpage ผมนะครับปัจจุบันนี้ลงคลิปสองช่องทาง OverReview ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจนะครับ OverReview search ไปได้เลยแล้วก็ YouTube OverReview นะครับรับชมได้สองช่องทางสองรูปแบบสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ